ลูกสมุนน่าจะพยายามต่อสายถึงนายแต่โทรเท่าไหร่นายก็ไม่รับสาย
คงจะกระวนกระวายใจน่าดู
เจ็ดโมงยี่สิบหกนาที
โพสต์บอกไม่ต้องโทรหานายหรอกตามพล็อตเดี๋ยวคนของนายจะโทรหาเองแต่คงจะพูดประมาณว่ามึงทำของมึงเองไม่เกี่ยวกับนายนะอย่าปากโป้งพูดโยงใยทำให้นายเดือดร้อนล่ะเดี๋ยวนายเขาจะไม่เอาไว้นะ คุณวิโรจน์บอกใจคงสลายน่าดู
อีกสี่นาทีต่อมา
ตอนนี้นรกอยู่ในใจระแวงไปหมดใจหนึ่งก็กลัวติดคุกอีกใจหนึ่งก็รักชีวิตกลัวถูกเก็บ
อีกห้านาทีต่อมาเจ็ดโมงสามสิบห้า
ผู้บงการก็อย่าเพิ่งชะล่าใจลูกสมุนสมัยนี้มันไม่กระจอกหรอกนะมันอัดเสียงอัดคลิปแคปภาพซ่อนหลักฐานเอาไว้ตลบหลังแบล็กเมลนายมันอีกทีอยู่แล้ว
ฮะ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ นั่นก็แปลว่าถ้าวิโรจน์วิเคราะห์ ถ้ามีผู้บงการอยู่จริงนะ ตอนนี้เกิดความระแวงกันเองแล้วน้องไบร์ทนายไม่รับถ้าจริงนะหรือแกเล่านิทาน